เกียรติคุณานิธิพงศ์และอาจารย์สันติ เศวตวิมลครับ ทุกเรื่องราวนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับในบ่ายวันนี้นะครับ4689899 ครับ SMS เข้ามานะครับ 4689899 นะครับจัดรายการร่วมกันนะครับบางท่านก็อาจจะฟังเสาร์อาทิตย์นะครับก็มารีรันตอน 10 โมงเช้านะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่คุณผู้ฟังอยากรู้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันจันทร์อังคารก็จะเป็นผมกับคุณกิ่งแก้วเพตาพี่กิ่งแก้วแต่พุธพฤหัสศุกร์ก็จะเป็นอาจารย์สันติ เศวตวิมลและผมสมเกียรติถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะคุยกับอาจารย์สันตินะครับก็เรื่องราวของค่าไฟฟ้านะครับในบ้านแต่ละเดือนเนี่ยช่างแสนแพงนะฮะพอไฟฟ้าลัดวงจรทีก็ต้องเสียค่าเรียกช่างซึ่งตอนนี้ช่างมาซ่อมเนี่ย ราคาก็ไม่ใช่ธรรมดาบางวันก็มีแมลงบินเข้าไปในไฟจนเป็นปัญหากวนใจเต็มไปหมด ปัญหาเหล่านี้นะครับบอกได้เลยว่าจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะวันนี้ช็อปแมเนียเข้าใจปัญหากวนใจในบ้านคุณให้ Neon Duo Light Solar Cell 600 วัตต์รุ่นไฟ2สีไล่ยุงครับตอบโจทย์ แผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ให้ทั้งแสงสว่างนะครับและในเวลาเดียวกันก็ไล่ยุงได้ด้วยอันนี้ดีเลยนะฮะติดตั้งง่ายไม่ต้องง้อช่างทำงานผ่านรีโมทครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนะครับเขาจะติดอัตโนมัติทันทีเมื่อไม่มีแสง มีรับประกันสินค้านานถึง1ปีเต็มเลยทีเดียวโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าฟังดีๆนะครับซื้อ Neon Duo Light Solar Cell 600 วัตต์1ชิ้นแถมฟรีอีก1ชิ้นครับ1แถม1ครับแถมได้ กับชุด นอกจาก1แถม1แล้วนะครับยังแถมชุดไขควงอเนกประสงค์และไฟฉายสปอตไลท์ให้ด้วย ถ้ารวมเบ็ดเสร็จนะครับ1แถม1กับของแถมเนี่ยนะครับรวมมูลค่า 9,080 บาทครับ แต่วันนี้ ช็อปแมเนียมาลดเหลือเพียงจาก 9,080 เหลือเพียง 1,190 ลดมาเยอะมากนะฮะสนใจโทร 02 114 3990 02 114 3990 ค่าจัดส่งและประกันสินค้า100 บาทสะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปแมเนียนะฮะอันนี้ดีจริงๆอยากให้คุณฟังได้มีโอกาสได้ใช้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนที่จะคุยกับอาจารย์นะครับก็คือเรื่องที่เราจะพาไปแรลลี่กันนะครับ FM 99 ชวนแฟนรายการร่วมเดินทางประจำปีในกิจกรรม 99 Rally Family หลั่นล้ากาญจนบุรีครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับบอกได้เลยว่าจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปสักการะพระปางประธานพรองค์ใหญ่ ชมวิวจากเนินเขามองเห็นทิวทัศน์ที่วัดถ้ำเสือครับนอกจากนั้นนะครับจะพาไปเดินสกายวอล์คครับกระจกใสแบบ360องศาแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในบริเวณแม่น้ำแคว นะครับนอกจากนั้นมื้ออาหารที่กินอย่างมื้อเที่ยงแสนอร่อยเนี่ยฟินๆไปเลยครับกลางแม่น้ำสองสี พักโรงแรมเฟลิกซ์ริเวอร์แควร์รีสอร์ทนะครับโรงแรมนี้สวยมากๆนะฮะแบบบรรยากาศดีเลยนะฮะแล้วก็แบบติดกับ สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายของเรานะครับ RC เองพร้อมชมคอนเสิร์ตกับ งานเลี้ยงแสนอบอุ่นนะครับงานนี้บอกได้เลยว่าคุณจะต้องประทับใจแน่ ลุ้นรับของรางวัลด้วยนะครับมากมายเลยทีเดียวไปวันไหนครับ8 กับ 9 พฤศจิกายนนี้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 092 531 5142 อีกทีนะครับ 092 531 5142 หรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook ของ FM99 ครับก็จะรู้เรื่องราวต่างๆรีบจองครับเพราะฉะนั้นไกลเต็มแล้วนะครับ ไปที่อาจารย์สันติเสวตวิมลครับ อาจารย์มายังครับ
อันนี้ส่วนมาแล้วครับพูดอยู่นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณสมเกียรติสวัสดีท่านผู้ฟังทั่วประเทศและทั่วโลกครับสันติ เศวตวิมลแม่ช้อยนลำความรู้ผู้ความอร่อยและความอร่อยผู้คุณธรรมนี่คือมาตรฐานเปิดสาร50 ปีครับ
ครับผม
ท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมจะแนะนำ อาหารที่ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นเคยแต่อร่อย
ครับ
จึงอยากจะคุณเกียรติเคยกินปูยักษ์ไหมฮะตะละบะ
อ๋อเคยอาจารย์
คุณไปกินที่ไหนล่ะ
ร้านตรงแถว อะไรล่ะ ท้อง ซอยสุขุมวิท31อะครับ
อ๋อเหรอ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอะ
อ๋อแต่ว่าพวกปูที่คุณเกียรติทานเนี่ยเขา frozen นะ เขาไม่ใช่ปูมีชีวิตปู
ว่ายน้ำเลยอาจารย์
ฮะ
ว่ายน้ำคือมันอยู่ในเขาเอามาแล้วมันอยู่ในที่ว่ายน้ำของเขาอาจารย์
อ๋อไม่รู้นะผมไม่เคยไปแต่อันนี้ผมได้รับเชิญจาก
ชื่อร้านซินเซนหรืออะไรผมจำชื่อร้านไม่ได้
ไม่เป็นไรครับผมได้รับเชิญ
ไม่มีเจ้ามือพาไปเจ้ามือพาไป
ครับไม่เป็นไรผมได้รับเชิญจากร้านธรบะพาน นะครับที่อยู่สุขุมวิท 21นะครับ ผมก็เคยไปกินที่ฮอกไกโดมาแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ผมก็บอกได้ว่าที่ฮอกไกโดกับที่บ้านเรากับร้านธรบะนี่มันต่างกันธรบะทานเนี่ยนะครับ คือที่ ผมไม่ทานที่ฮอกไกโดเนี่ยมัน
ครับ
เอาปูนี่นะก็จะว่าปู frozen มากกว่าแล้วมาต้ม
อืม
มากินนั่งซดกันนะครับก็อย่างนั้นครับแต่ร้านนี้ผม ก็ไปเห็นแล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังมันเขาทำอย่างสมบูรณ์เลยเขาเอาปลาเอาปูทาราบะเป็นๆนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วมาอยู่ในร้านเขานี่ก็ใช้น้ำทะเลแต่แท้แล้วต้อง
ครับ
น้ำทะเลต้องเย็นเฉียบเลยนะเพราะป
อื
ู
ม
ทาราบะมันอยู่ในน้ำแข็ง
ครับ
นะครับแล้วเวลาจะทานนี่ก็จะยกให้ปูทาราบะมาให้ดูนะว่าตัวนี้ไหมเลือกนี้ไหม
ครับ
อร่อยไหมจะกินทั้งตัวหรือกินขาก้ามมันก็หวานไป
ครับ
อร่อยครับคุณเกียรติเขาทำเมนูไว้ปูทาราบะให้เราเลือกกันหลายอย่างมีทั้งนึ่งมีทั้งย่างมีทั้งผัดมีทั้งข้าวต้มมีทั้งเทมปุระ
อืม ครับ
มีทั้งโอ้ยเยอะเลยครับแต่ที่ผมชอบมากเลยข้าวต้ม เนื้อปูทาราบะนี่มันหวานเลย หวานติดลิ้นเลย
อืม
อะไรนะ
ครับ
หวานติดลิ้นเลยผมจะบอกว่าท่านผู้ฟังครับ คือถ้าท่านผู้ฟังจะไปทานเนี่ยขอแนะนำว่าไปหลายๆคนนะครับเพราะตัวมันใหญ่เหลือเกิน
ใช่
ไปคนเดียวสองคนมันไม่หมดหรอกครับ
ครับ
ต้องไปทานดูนะร้านนี้เขาก็จะเปิด ขาย
นะครับ ก่อนที่จะดู
ครับ
SMS อาจารย์ก็ต้องบอกว่า ไอ้น้ำปลาหวานเนี่ยอาจารย์ขายดีดีน้ำปลาหวานแม่อารีอร่อยจริงเนื้อแน่นๆแบบเน้นๆรสชาติเข้มข้นเขาบอกว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ไปฟู้ดแลนด์ก็ได้ไปเซเว่นก็ได้ไปโลตัสก็ได้ไปท็อปก็ได้ไปโอ้โหเยอะเยอะตอนนี้ขายได้ที่เลยพี่จารย์ นะวัตถุดิบชั้นดีเลยต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบแบบพวกอะไรอะพวกกระป๋องกะปิพวกกุ้งเขาจากปัตตานีเลยอะ
เคย อืม
ราคาสูงอาจารย์
อืม
เพราะว่า
ใช่
ยี่ห้ออื่นอาจจะยากหน่อยแต่เราไม่ว่ากันใครชอบแบบไหนชอบแบบนั้นแต่เราชอบน้ำปลาหวานแม่อารี กินแล้วถูกใจพวกดาราไปแจกพวกดาราน่ะ
ครับผม
ชอบใจกันใหญ่เลยตอนนี้ซื้อกันอ่ะ โอเค
คือเรื่องน้ำปลาหวานนี่คนเกียรติจำมาป๋องได้นะ
ครับ จำได้
แต่ไปแล้วนะจากเราไปแล้ว
ใช่
เขียนมาบอกเรา
ผมพี่เกียรติบอกใช่ไหมแล้วก็สูตรน้ำปลาหวานเนี่ยอยู่ที่คุณยี่หวาเพราะแกรักคุณยี่หวามากเลยแกก็บอกว่าคุณยี่หวาเรียนนะเรียนนะ
ใช่ ครับ
แต่คุณยี่หวาไม่ทำเองนะเพราะ เอ้าก็มีน้ำปลาหวานแม่อารีแล้วทำไมต้องไปทำล่ะ
เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็พกติดตัวไปที่ไหนก็สบายๆนะจ๊ะเนาะ เขาบรรจุภัณฑ์ก็ดี มาดู SMS ต่อเลย
ได้เลย
เขาบอกว่าใน K Village K Village เป็นแบบเหมือน Convenience เป็นเหมือนห้างเล็กๆอาจารย์ K Village มีร้านโจ๊กเนื้อที่น่าสนใจคือร้าน
ที่ไหน
ตรงสุขุมวิท 24 นะถ้าจำไม่ผิดเขาไม่ได้บอกมาแต่ว่า K Village เนี่ยพวกมันจะมีร้านอาหารเยอะอาจารย์ มันเน้นเรื่องร้านอาหารไม่ได้เน้นช้อปปิ้ง
อ๋อเหรอ
เขาชื่อ K Village อยู่ตรงถนน พระราม 4ก่อนถึงช่อง 3
อ๋อเหรอ
ครับเขาบอกว่า
อาจารย์
มีร้านชื่อ Golden Bowl ซึ่งเป็นร้านอาหารจีน
โอ้นั่นเอง
ราคาอาจจะสูงหน่อยนึงแบบภัตตาคารจีนนะครับจาก
สองทุ่ม
คุณทีขอบคุณคุณทีครับเขาจะบอกว่ามีโจ๊กแบบฮ่องกงเลย โจ๊กเนื้อ
เฮ้ย ไม่เป็นไรขอให้มันอร่อยเถอะ การถูกไม่ว่าหรอกขอให้อร่อยอยากกินโรคเนื้อเนี่ยมันเนื้อต้องนุ่มนะหมักก็ยังดีนุ่มบุบีออกความหวานนิดนึง
อ่า ครับ
พูดถึงหมักเนื้อเก่งๆเนี่ยร้านผมเจ็ดรู้จักไหมชิงนาทองนี่เขาหมักเนื้ออร่อยจัง
โอ้ยร้านนาทองตรงแยกสุทธิสารรัชดาน่ะ เขาเรียกภัตตาคารนาทองเป็ดย่าง
เวลาไป ใช่จะไปผมไปจนต้องบอกว่ารัดหน้าเขา หมักเนื้อดีนะแล้วไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยนะมันมีกลิ่นกระทะหอมเลย นะ แต่เป็นเขาดังมากเลยนาทองนี่ไอ้เนี่ยไอ้โอเซมี่เขาดังขึ้นเครื่องบิน
อ่า โกยซีหมี่
ไทเป ครับ
ร้านชื่อภัตตา ภัตตาคารนาทองเป็ดย่างเป็นภัตตาคารห้องแถวที่อยู่ตรง แยกรัชดาสุทธิสารนะครับคุณผู้ฟังจอดรถสะดวกแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกแล้ว ราดหน้าเนื้อ โกยซีหมี่ เป็ดย่างเขามีโหสารพัดอาหารเขาเป็นร้อยร้อยเมนูนะอาจารย์
อร่อยอร่อยมากเลย
แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ คือแนะนำคนไปกินทุกคนชมหมดเลยว่าเอ้าบางคนก็ไม่เขา ไปผิดร้านถูกร้านไม่ว่ากัน แต่ถ้าจะกินอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย นะครับราดหน้าเนื้อ แบบฮ่องกงอ่ะแบบกวางตุ้งอ่ะ นะครับแล้วก็หลายๆเมนูเนี่ยร้านภัตตาคารนาทองเป็ดย่าง แยกเข้า search เข้าไปดูครับจะเจอเบอร์แยกสุทธิสารรัชดานะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหากินง่าย ไม่สะดวกมากเลย ติ่มซำเขาก็อร่อยนะอาจารย์
อะไรนะ
ติ่มซำ
อ๋อที่เขามีตลอดตอนคืนก็ยังขายติ่มซำเลย
เขาขายเขาทำเองประมาณสัก15อย่างมั้ง
ใช่ใช่
15หรือ20อย่างขายหมดจบกันอ่ะ แล้วพวกปลานึ่งปลาอะไรเขาเป็นปลาเป็นนะอาจารย์
ใช่ใช่อร่อย
นะไปได้เลยนะฮะภัตตาคารนาทองเป็ดย่างคนละร้านกับนาทองที่เราจัดงานแต่งงานนะคนละร้านกัน
ครับครับใช่
นะครับ แล้วก็ มาดู SMS ต่อนะครับเขาบอกว่าพูดถึงข้าวแกงภาคกลางกับภาคใต้อาจารย์ว่ามันเมนูแตกต่างกันไหมคะ
ถูกมากเลยครับ ภาคใต้ก็จะออกจัดรสเผ็ดจัดเค็มจัดนะแต่ถ้าภาคกลางเราจะไม่จัดจะออกเขาเรียกนวลนวลกินนวลนวลนะ นั่นก็ทั้งเขียวหวานเลยที่ผมชอบ
ครับ
ถ้าให้กับคนทางใต้เขียวหวานนะโอ้ทั้งเผ็ด ทั้งเค็ม ครับผมชอบกินนะเขียวหวานเนี่ย
ครับ
เป็นแกงของคนภาคกลาง
หมายถึงว่าอาจารย์ชอบเขียวหวานภาคกลางมากกว่าหมายถึงว่า
มากกว่าทางใต้รส
มันถูกลิ้นเราอ่ะส่วนเขียวหวานภาคใต้ใครชอบก็ชอบไม่เป็นไรนะต่างคนต่างชอบ
เป็น ใช่ อ่าดีถูกต้อง
แต่ตอนนี้ข้าวแกงภาคกลางกับภาคใต้ก็ขึ้นมาแบบแข่งกันเลยนะอาจารย์เยอะ คนขายข้าวแกงใต้เยอะมากอ่ะ
แต่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนะข้าวแกงใต้ไม่มีเท่าไหร่เวลากินข้าวแกงเราจะกินข้าวก็เรียกข้าวแกงเพชรบุรี
ครับ
นะเนี่ยข้าวแกงภาคกลางเพชรบุรีนี่อร่อยตอนนี้หายไปนะข้าวแกงเพชรบุรี
โอ้
นะ ข้าวแกงภาคใต้ก็มาแทน
ครับ
นะเด็กๆเนี่ยข้าวแกงเรากินข้าวแกงต้องกินเมืองเพชร นะอร่อยมากๆเลยครับ
อืม ถ้าข้าวแกงเมืองเพชรเหมือน อย่างวันก่อนที่ผมไปกินป้าแดงเนี่ยเขาเป็นคนกำแพงเพชรแต่เป็นภาคกลางเหมือนกันนะจะถือว่าเป็นภาคกลางเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
มันก็เป็นภาคกลางขึ้นทางเหนือแล้ว ก็ถ้าจะไปอย่างนี้แล้วข้าวแกงอีกทางสุโขทัย
อืม
ที่วัดสังเวชนั่นน่ะ
อ่า คุณติ๋วคุณติ๋ว
มันอร่อยมากๆเลยเนี่ยแต่มันปัญหาเบื่อเบื่อที่จอดรถมันมีต้องไปจอดในวัด
ก็ไปจอดในวัดอ่ะ
เขาก็ปิดประตูแล้วก็ลำบากเลยเกิน
เพราะฉะนั้นกลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชร อันนี้ก็เป็นกลุ่มข้าวแกงภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะอาจารย์เนาะ
ครับใช่ครับ
ก็จะแตกต่างจากเพชรบุรีราชบุรีใช่ไหม
แตกต่างกันเยอะเลยครับแตกต่างกันเยอะเลย
เพราะทางเพชรบุรีจะออกหวานหน่อยไหมอาจารย์
เอาแน่นอนเพชรบุรีราชบุรีเขาก็ติดหวาน วันนั้นเมื่อวันก่อนไปที่ฉะเชิงเทราโอ้
อืม
คนฉะเชิงเทราก็กินหวานนะ
<laughs>
โอ้อาหารออกหวานนะน้ำจิ้มออกหวานเลย ไม่แปลกจริงนะคนภาคกลางนิยมรสหวาน
ใช่ นะคนภาคกลางนี่ ยังถ้าเป็นทางชลบุรีระยองจันทร์ตราดนี่หวานไหมอาจารย์
หวานนะ ชลบุรีเนี่ยหวานผมอยู่เมืองชลผมรู้คนกินข้าวต้มจะต้องใส่น้ำตาลทรายเลยเกียรติเคยไปกินไหมล่ะเขาจะใส่น้ำตาลทรายไว้
อ๋อเหรอ ก็เห็นเขาใส่กันอ่ะโอ้ยบางคนนะ ใส่ทั้งคดน้ำพริกป่นใส่น้ำตาล <laughs> ปรุงอย่างก๋วยเตี๋ยวอะพวกข้าวต้มพวกโจ๊กอะ
ใช่ใช่คนชลคนเพชรเนี่ยนะครับมันกินรสคล้ายๆกันทะเลมันอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับคุณเกียรติ
ครับ
ถ้าเรานั่งเรือตัดจากเพชรบุรี ตรงไปเลยนะชนจังหวัดชลบุรีเลย
อ่า อ่าวไทยเหมือนกันเนาะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าข้าวแกงที่ถามมาข้าวแกงภาคกลางกับข้าวแกงภาคใต้ก็ต่างกัน แต่อย่างอีสานไม่มีข้าวแกงอีสานไม่มีไม่มีแต่อาหารอีสานนะจ๊ะเนาะ
นี่เหรอก็มีสารไม่เคยมีแกง
ไม่มีไม่มี ก็คือถ้าเป็นอีสานเนี่ยเขาก็ทำข้าวแกงเลียนแบบภาคกลางเนี่ยอาจารย์แต่รสชาติเขาก็ออกจะเป็นแบบเป็นข้าวแกงแบบรสชาติจะเค็มๆจะแบบเหมือนอีสานอ่ะเหมือนอาหารอีสานอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
แต่ข้าวแกงอีสานไม่ดัง
เมืองเหนือมีนะข้าวแกงไม่มี
คนเหนือมี
อ๋อคุณหวาก็บอกมีนะกระอธิบายด้วย
แกง คนเหนือมีค่ะมี
มันมีข้าวแกงมันเหนือไม่ที่ไหนร้าน
มีบอ
แม่ส่วนใหญ่ก็จะขายในตลาดเนาะพี่ข้าวแกงเหนือเขาก็จะมีหลายแกงขนุนแกงโฮ
เอาแกงบักหนุน
แกง แล้วก็แกงฮังเลอะไรพวกเนี้ยแล้วที่ทางหน้าหนาวหน้าหนาวเขาก็จะมีหมูกระด้างไงคะพี่
เออเออเออ เออแกงผักปังจิ้นส้มอย่างก็อย่างนี้เนาะ
แล้วก็ ใช่กินส้มกินจิ้มน้องจิ้มอ่อมแกงอ่อมแล้วก็พวกลาบอะค่ะคนเหนือมีข้าวแกงชัดเจนค่ะเป็นรสเป็นอาหารเหนือเลยค่ะ
แกงอ่อมแกงอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ผัดหน่อเนาะ ผัดหน่อมั่งผัดหน่อ
ใช่ค่ะผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นอ่ะ
โอ้
ผัดหน่อใส่วุ้นเส้น
ผมไม่เคยเจอไปเจอร้านข้าวแกงภาคเหนือร้านหนึ่งอะพี่หวาที่เชียงใหม่
ค่ะ
ก็เป็นคุณป้าขายตอนนี้เขาหยุดขายไปแล้วเพราะว่าเขาไม่สบายก็เราก็ไปถึงว่าก็เนี่ยอย่างที่พี่หวาบอกเลยอะเป็นตู้แกงแล้วกับข้าวเป็นเหนือหมดเลยแต่มีแอบมีภาคกลางเช่นอาจจะมีพะโล้หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็อาจจะทำเสริมขึ้นมาเป็นอะไรที่แบบนิดนึงแต่ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ อืม
90%อะเป็นแบบนี้เลย
อาหารเหนือเลยค่ะเพราะก็จะเสริมขึ้นมาก็จะเสริมเนี่ยแหละแกงเขียวหวานกับพะโล้พี่
ผักปังกินส้ม ใช่ใช่ใช่
เหนือใช่
นอกนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นอ่อมก็มีนะอ่อมเนื้ออ่อมอะไรก็เป็นอ่อมแบบ
ใช่ใช่
ภาคเหนือนะ ผัดหน่ออะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็มีพวก
ใช่
จิ้นอะไรนะแกงผักปังจิ้นส้ม
อ่าบางใช่
ผักกาดจอ อะไรอย่างเงี้ยจอผักกาด
จอผักกาดอ่า
เหล่านี้
ใช่
มีหมด เราก็มียำด้วยนะมียำเขายำอะไรก็ไม่รู้ยำหนังหมูยำหน่อ
มีหมดค่ะ ยำหน่อไงยำหน่อกับตำบะหนุนอย่างเงี้ย
เออ
อืมใช่
เนี่ยเคยเจอร้านหนึ่งตรงกำแพงดินแต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีละ
ค่ะ
เพราะว่าคุณยายแกอายุมากแกก็เลิกไปวันก่อนแวะไปดูเขาเดี๋ยวนี้ตรงไอ้กำแพงดินอะพี่หวาตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาทำคลองคล้ายๆญี่ปุ่นอะ ทำคลองสวยงามแล้วก็คุณป้าเขาขายอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทุกวันนี้ก็คุณป้าก็ไม่ได้ขายก็เลยไม่ได้กินแล้วแกงเหนือส่วนใหญ่ก็ต้องไปเข้าร้านอาหารเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าทางเหนือจริงๆอะตามตลาดก็จะมีข้าวแกงเหนืออยู่อะค่ะ
ใช่ประตูเชียงใหม่ประตูอะไรที่มันมีร้านตลาดต่างๆก็จะมี
ใช่ใช่ค่ะพี่ใช่
แล้วบางทีก็มีแฝงแฝงภาคกลางไปผสมผสานไปบ้าง
นิดหน่อยค่ะอย่างที่เราบอกมาก็คือแกงเขียวหวานต้มพะโล้เนี่ยบางทีเขาก็จะเสริมอยู่
นิดหน่อย โอ้เสริมหน่อยเสริมหน่อยสำหรับคนต่างจังหวัดที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในเชียงใหม่
ค่ะ
ก็เชียงใหม่หรือเชียงรายก็ตามแต่
ค่ะ
ยังเชียงรายอ่ะอาจารย์สันติรู้เลยมันมีข้าวแกงเพชรบุรีอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมสุขนิรันดร์นะ
ใช่ค่ะเราหอนาฬิกาค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแต่ว่าไม่เคยกินพี่หวาเคยกินไหม
เคยกินค่ะพี่
ใช้ได้ไหม
ก็รสชาติแบบคนเพชรบุรีก็ออกหวานๆหน่อยค่ะใช่
อ่าก็เป็นก็มีบ้างมีบ้างสำหรับนักท่องเที่ยวที่เขาทานอาหารเหนือไม่ถนัดอ่ะ ก็จะมีร้านอย่างเงี้ยแฝงอยู่บ้างเล็กน้อยนะจ๊ะนะพี่หวาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
ได้เลยแต่ก็อาหารข้าวแกงภาคเหนือเขาก็มีแกงของเขาส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีกะทิ
ใช่ ใช่คนเหนือไม่ค่อยกินกะทิค่ะ
เพราะ ภาคเหนือเขาบอกกินกะทิเนอะ
ค่ะใช่ค่ะไม่ค่อยกินกะทิ
เพราะ เออซึ่งดีต่อร่างกาย <laughs> คือบางคนก็บอกกะทิดีบางคนก็บอกไม่ดีทุกลงดีไม่ดีพี่หวา
ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นกับเรากินหรือเปล่าพี่กะทิจริงๆมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราอย่าทานเยอะถูกไหมคะเราก็ต้องทานให้มันพอดีอะค่ะไม่ใช่ว่าทานแต่โอ้กะทิก็แกงกะทิทุกอย่างมันก็ไม่ได้ค่ะเหมือนของทอดอ่ะเราก็จะกินแต่ทอดทุกอย่างมันก็ไม่ได้ก็ต้องกินปนๆกันไปค่ะพี่
อืม เนี่ย
ไม่กินเยอะค่ะ
น้องสาวที่ออสเตรเลียเนี่ย โอ้ยพอแกงกะทิทีนะพี่หวา ใส่กะทิสักเข้มข้นมากอ่ะอันนี้ถูกต้องไหม
เออจริงๆถ้าอย่างไงแกงเขียวหวานกะทิข้นมากก็ไม่อร่อยนะพี่
โอ้พนังชอบกินอ่ะ
ก็ต้องพอดีพอดี
นางโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยบอกแกงอะไรเนี่ย กะทิแบบล้นทะลักเข้ามาขนาดเนี้ย
ใช
ซึ่งจริงๆไม่ต้องทะลักขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันข้นมากก็ไม่อร่อยหรอกค่ะกะทิเยอะเกินกว่า
หนังชอบ
ถ้ามันแบบพอดีพอดีค่ะ
เราไม่ชอบหนังชอบ
อืม
โอ้แล้วฝรั่งมันชอบกินเนี่ยพี่หวา ชอบกิน
อ๋อ
ข้าว กะทิ coconut rice อ่ะ
อื
มีฝรั่งไปสั่งพี่หวาบ้างไหม
ม อะไรนะคะ
ข้าวกะทิ ข้าวหุงด้วยกะทิอ่ะ
ข้าวมันเหรอคะข้าวมันกะทิหรือเปล่าคะ
เหมือน คล้ายๆ คล้ายๆจะเป็นเหมือนข้าวมันแต่ว่าที่ไปร้านอาหารไทยในเมลเบิร์นอ่ะเขาก็เอากะทิก็กล่องกล่องในถุงแทน
ค่ะ
หุงแบบ
ค่ะ
เออ หุงมาแล้วก็แบบ มันเลี่ยนๆแต่ฝรั่งชอบ
ค่ะนั่นน่ะเหมือนบางคนไทยเราแน่แหละที่ข้าวมันส้มตำอ่ะพี่เอากะทิหุงไง
แต่เราข้าวมันส้มตำเราก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่เลี่ยนเนาะ
ค่ะ อาจจะแบบว่าเราไม่ได้ใส่กะทิมันมากหรือเปล่าคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่ร้านน้องสาวที่เมลเบิร์นอ่ะเขาบอกฝรั่งเข้ามา70%ต้องสั่ง coconut rice ข้าวกะทิ
<laughs>
เออก็แปลกดี
เออ
นะครับพี่หวาขอบคุณครับพี่หวา
ค่ะ ขอบคุณจริงค่ะ
กลับไปหาสามีหน่อย
เอาละครับ
เอาอะไรล่ะ
เอาอะไรล่ะ
บอกเอาล่ะครับ
สาวก้า
วันนี้เจอเพื่อนพี่เยอะเลย
ที่ไหน
เจอเพื่อนรุ่นพี่สันติเยอะรุ่นอาจารย์อ่ะ
ที่ไหนป้า
เขา
ที่ไหน
มาแถลงข่าวคอนเสิร์ตกัน ยอดเพชร11กะรัตมีอันนี้น่าจะเพื่อนเนาะคุณเมาส์สุดาชื่นบาน
เออพี่เมาก็รุ่นพี่นะ
รุ่นพี่ปีหนึ่ง
เมาสุดาขึ้นแบบ
มีคุณจินตนาสุขสถิต
เอานั่นรุ่นพี่เหมือนกันรุ่นพี่ผม
โอ้เหรอ มีคุณจิตติมาเจือใจ
อ๋อนี่รุ่นน้องจิติมา
ใกล้เคียงล่ะ
โอ้ ไอ้นะ
ใกล้เคียงไหม70กว่าไหม
ได้เขาเจ็บกว่าเพราะสามีเขาก็คนกรุงเทพเนี่ย
เออนักแต่งเพลงอะเนาะ แล้วก็มีคุณ อุมาพรบัวพึ่ง
อ๋ออุมาพรนี่ก็โอเครุ่นหลังเลย
มีคุณสรวณีโพธิเทศ
อ๋อก็รุ่นหลังเนี่ยรุ่นหลังพี่นะ
แต่ก็หลังไม่ได้ห่างอะเนาะ
ตอบไม่ได้ปีสองปีอะไรนะ
ครับแล้วก็มีคุณวินัยไกลไอ้วินัยพันธุรักษ์
ทำอะไรกัน ผมเป็นว่ารุ่น ผมเลยเดียวกันนะมีถึงคน
ปีนี้ 77เมื่อกี้ดูประวัติคุณวินัยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเนาะอายุ77
77แล้วก็เด็กกับผมสิ
อ๋อแล้วก็มีคุณ วิชัย พินแพนเตอร์อ่ะคุณต่อยอ่ะ
ไม่รู้ว่า รุ่นไหน
นะรวมแล้วเนี่ยอายุประมาณเกือบพันปีอาจารย์
นี่มันก็
ถ้าได้อาจารย์ไปคนก็พันปีพอดี
ไปดู ไปทำอะไรกันนะไปนั่นกัน
เขาจะมีคอนเสิร์ตยอดเพชร11กะรัต วันที่1 และ2พฤศจิกายนนี้พอดีทางอสมทเราก็เป็นสื่อที่ช่วยดูแลเพราะเป็นศิลปินผู้ใหญ่
ดี โอเคดี
ได้เลยอาจารย์ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์
ก็ไปเตรียมยาหอมยาลมไปเยอะๆนะ
<laughs> อาจารย์
เอ้าสวัสดีพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับผู้ที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟ FM99 หรือ Charity Golf 2025 นะครับระหว่างแฟนๆนะฮะ ดีเจ แฟนๆรายการ ดีเจและพันธมิตรของ FM99 แบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภททีมนะฮะชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศนะครับอันนี้บอกเลยว่าเราแข่งประเภทบุคคลแข่ง Ryder Cup สีแดงเนี่ยนำทีมโดยป่าแปะนะฮะคุณเฉลิมวงศ์คุณต้นประวีนคุณเจี๊ยบมอเตอร์อินเทรนแล้วก็ทีมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเป็นน้องชายผมเองคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะฮะแล้วก็มีโปรคิวโปรเตแล้วก็คุณมนมัมมี่เพราะนั้นใครนะฮะ อยากดูอยากรู้อยากเห็นก็วันศุกร์ที่26กันยายนนี้นะครับ ช็อตกันเที่ยงตรงนะฮะเที่ยงตรงนะครับที่สนามกอล์ฟเดอะ เลกาซี่กอล์ฟคลับครับนะฮะไป ร่วมกันแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้มีเรื่องราวของร้านอาหารหลายร้านพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าเรื่องราวของร้านที่แปดริ้วให้ฟังใครไปแปดริ้วจะได้มีร้านใหม่ๆให้กินกันนะครับอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าโจ๊กเนื้อ นะถ้าใครอยากกินโจ๊กเนื้อแบบฮ่องกงนะครับมีคุณทีคุณอ่านว่าทีนะฮะแนะนำมาว่าที่ร้านโกลเด้นโบที่ เควิลเลจนะครับส่วนอาจารย์สันติก็แนะนำมาที่ร้าน ภัตตาคารเป็ดย่างนาทองนะอยู่ตรงแยกสุทธิสารรัชดามีโจ๊กเนื้ออร่อยแล้วก็มีอาหารกวางตุ้งเยอะมากนะครับเป็นของในถิ่นอดีตท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ท่านเป็นอดีต เชฟใหญ่ของห้อยเทียนเหลาวันนี้เวลาหมดแล้วครับเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
Color of Life ดำเนินรายการโดย
แม่ช้อยนางรำสันติ เศวตวิมลและสมเกียรติคุณานิธิพงศ์
น้ำปลาหวานแม่อารี อร่อยจริง เนื้อแน่น ๆ แบบเน้นๆ รสชาติเข้มข้น หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ฟังออนไลน์ที่ fm99activeradio.com Facebook YouTube FM99 ActiveRadio ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6736
ขณะนี้เวลา